เราก็ไม่เจอผู้ที่รอดชีวิตเราไม่เจอร่างผู้ติดอยู่ภายในโดยรอบๆข้างแล้วนะครับ น่าจะอยู่บริเวณรอบๆส่วนกลางของตึกนะครับ วันนี้ก็เลยโอเคตกลงว่าเราจะลุย และต้องที่จะเอา ร่างที่อยู่ภายในออกมาให้หมด
ตอนนี้เราเจอแล้วทั้งหมดกี่ร่างนะตอนนี้ที่อยู่ข้างในนะคะ เท่าที่เห็นได้นะคะ
เท่าที่เห็นได้น่าจะอยู่ประมาณสัก70เท่าที่เห็นนะฮะ
เห็นจากอะไรคะพี่
เห็นจากเครื่องสแกน
ยากที่สุดคืออะไรในช่วงที่ผ่านมาแล้วมันคลี่คลายมากขึ้นหรือมันยังดูหนักขึ้นไหม
จริง ๆ แล้วเนี่ยอุปสรรคเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องตึกเนี่ยมัน30 ชั้น พอ 30 ชั้นแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จพอมันไม่เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเราไม่มีแปลนไม่แปลนตึกอาคาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า พื้นปูนผนังด้านข้างเนี่ย โอ้โหหนาเป็นเมตรนะครับ การเจาะเข้าหรือการอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เพราะนั้นเราไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลย ตอนนี้ต้องรอเครื่องมือหนักอย่างเดียวครับ
พี่ท็อปค่ะถามขั้นตอนการดำเนินคือต้องเอาเริ่มจากยอดแล้วค่อยไล่ลงมา
ถูกต้องครับก็ต้องยก เนี่ยแผ่นที่ท่านเห็นเนี่ยค่อยๆยกออกใช้ตัดยกออกยกออก เจอร่างอ่ะพวกเราเข้าไปเจอร่างพวกเราเข้าไปต้องยกต้องใช้วิธีนี้แล้วครับ
เท่าที่พี่สแกนร่างเจอเนี่ยร่างอยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่
เขาบอกประมาณชั้นที่ 17ถึง21เราก็ไม่เจอผู้ที่รอดชีวิตเราไม่เจอร่างผู้ติดอยู่ภายในโดยรอบๆข้างแล้วนะครับ น่าจะอยู่บริเวณรอบๆส่วนกลางของตึกนะครับ วันนี้ก็เลยโอเคตกลงว่าเราจะลุย และต้องที่จะเอา ร่างที่อยู่ภายในออกมาให้หมด
ตอนนี้เราเจอแล้วทั้งหมดกี่ร่างนะตอนนี้ที่อยู่ข้างในนะคะเท่าที่เห็นได้นะคะ
เท่าที่เห็นได้น่าจะอยู่ประมาณสัก70เท่าที่เห็นนะฮะ
เห็นจากอะไรคะพี่
เห็นจากเครื่องสแกน
ยากที่สุดคืออะไรในช่วงที่ผ่านมาแล้วมันคลี่คลายมากขึ้นหรือมันยังดูหนักขึ้นไหม
จริง ๆ แล้วเนี่ยอุปสรรคเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องตึกเนี่ยมัน30 ชั้น พอ 30 ชั้นแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จพอมันไม่เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเราไม่มีแปลนไม่แปลนตึกอาคาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า พื้นปูนผนังด้านข้างเนี่ย โอ้โหหนาเป็นเมตรนะครับ การเจาะเข้าหรือการอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เพราะนั้นเราไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลย ตอนนี้ต้องรอเครื่องมือหนักอย่างเดียวครับ
พี่ท็อปค่ะถามขั้นตอนการดำเนินคือต้องเอาเริ่มจากยอดแล้วค่อยไล่ลงมา
ถูกต้องครับก็ต้องยก เนี่ยแผ่นที่ท่านเห็นเนี่ยค่อยๆยกออกใช้ตัดยกออกยกออก เจอร่างอ่ะพวกเราเข้าไปเจอร่างพวกเราเข้าไปต้องยกต้องใช้วิธีนี้แล้วครับ
เท่าที่พี่สแกนร่างเจอเนี่ยร่างอยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่
เขาบอกประมาณชั้นที่